ถ้าคุณเป็นหอบ เป็นภูมิแพ้ และกำลังมองหาอาหารเสริมที่ไม่ใช่แค่วิตามินรวม ลองดูสิ่งที่อยู่ใน Ucore ก่อนนะคะ ว่ามันถูกออกแบบมายังไง รู้ไหมคะว่า Ucore เนี่ยไม่ได้แค่รวมวิตามินทั่วไปค่ะ แต่มันเลือกสารสกัดที่เจาะจง และก็เหมาะกับคนที่มีอาการหายใจไม่ออก แน่นหน้าอก อากาศเปลี่ยนทันทีนี่ตัวดีเลยค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวชิวรวมมาให้ 5 ตัวเด่นๆที่น่าสนใจ ตัวที่ 1 นะคะพลูคาวค่ะพลูคาวนะคะมีสารควอร์ซิตินนะคะ ที่มีข้อมูลจากงานวิจัยระบุว่ามันช่วยลดอาการอักเสบค่ะ แล้วก็ควบคุมภูมิคุ้มกันให้สมดุลขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญในคนที่เป็นหอบง่ายหรือว่าแพ้อากาศค่ะ ตัวที่ 2 นะคะคือเบต้ากลูเคนจากยีสต์ค่ะ มีงานวิจัยล่าสุดในปี 2024 นะคะบอกว่ามันมีส่วนประกอบการตั้งระบบภูมิคุ้มกันใหม่ให้ตอบสนองได้พอดีค่ะ ไม่ไวเกินจนหอบง่าย แล้วก็ไม่เฉื่อยเกินจนป่วยซ้ำตัวที่ 3 นะคะขิงค่ะ ก็มีการศึกษาจากที่ทดลองในผู้ป่วยที่เป็นหอบจริงๆค่ะ แล้วก็พบว่าขิงอาจช่วยให้หายใจได้ดีขึ้นค่ะ ตัวที่ 4 นะก็คือเห็ดชิตาเกะแล้วก็บวกกับโคเอนไซม์ Q10 เข้าไปอีกค่ะ 2 ตัวนี้รวมกันนะสนับสนุนการทำงานระดับเซลล์ และไปช่วยลดความเหนื่อยล้าในคนที่ต้องการพลังงานเพิ่ม และนี่ก็เป็นข้อมูลจากงานวิจัยนะที่ชิวไปลองอ่านมาด้วยตัวเองค่ะ Ucore นะไม่ได้รักษาอะไรแบบเฉียบพลันนะถ้าเข้าใจนะคะสารสกัดเหล่านี้จะรู้ว่ามันคือการดูแลระบบหายใจจากข้างในจริงๆค่ะ แบบที่คนเป็นหอบเป็นภูมิแพ้กำลังต้องการอยู่จริงๆ